หลังจากรับน้องพอ พอเข้าเข้าเรียนเนี่ยครับเสื้อช็อปอะครับเขาให้ทุกคนหรือว่าต้องมีผลงานครับ
ก็ไม่ไม่ไม่ต้องมีผลงานครับส่วนใหญ่อาจารย์ใหญ่เนี่ยเพราะเออช็อปมาแล้วใครที่จ่ายน่าจะจ่ายเงินครึ่งหนึ่งนะตอนนั้นชื่อเนี่ยจะค่าเทอมแพงมาก
พี่มหา อืม
เจ็ดพันห้าหรือแปดพันห้านี่แหละสถาปัตย์เนี่ย
โอ้โห ของอินสามพันกว่า
ก็ คือมันจะมีคำล้อกันนอกจากคำว่าช้างขี้เลื้อนกับหมาดำแล้วเราก็จะเรียกว่าไอ้โรงเรียนค่าเทอมถูก
อืม อืมอ๋อ
อาจจะก็จะล้อกันอย่างนี้ไอ้โรงเรียนค่าเทอมถูก
อ๋อผมก็เคยได้ยิน
เจออินเจอเหรอไอ้โรงเรียนค่าเทอมถูกอะโอ้
อ่า พออินมันสามพันผมสามพันสี่
อ่า แล้วก็โหแพงมากครับแพงมาก
แล้วโทษนะครับแล้วเรื่องค่าเทอมตอนนั้นบุญพลอ่ะเห็นเขาบอกค่าบูก็ถือว่า
บูเนี่ยที่มีรุ่นพี่เขาไปเรียนนะแล้วเขามาบอกว่าโอ้ค่าหน่วยกิตมันแพงเขาจึงต้องออกมาพาณิชย์เอาเวลาไปเก็บหน่วยกิตเนี้ยเวลาซ่อมอ่ะนั่นแหละอันนั้นแพงมาก
อืม อืมตอนนั้นชื่น
แต่บูนี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
เห็นเขาบอกว่าร่วมหมื่นเหมือนกันแบบเฉียดเฉียดหมื่นนะแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะใครเรียนบูก็
อ่า แต่แต่แต่ครูใหญ่ในมีก็กระดาษมันเบิกได้หมดอะไรได้หมด
อ๋อ ตอนนั้นชื่นก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะหกพันป่ะ
เจ็ดพันห้าหรือแปดพันห้า
โอ้โหเจ็ดเลยครับ
จำเพราะว่า ตอนไปอยู่โรงเรียนเนี่ยแม่ให้เงิน มาจ่ายค่าเทอมเราไปกินเหล้า แล้วเราก็ทำงานแล้วงั้นทำงานให้อาจารย์ใหญ่เดือนละสองพันห้าทำความสะอาดชั้นสองกับห้องอาจารย์ใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนพานโรงอ่ะ
อ่า อ่าครับ อืมครับก็อยู่ประมาณหกพันเจ็ดพัน
ประมาณประมาณเจ็ดพันห้าแปดพันห้า
อ่าตอนนั้น ฉายาตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกครับถ้าด่ากันก็ไอ้ช้างเน่าไอ้ช้างขี้เลื้อน
อ่าไอ้ช้างขี้เลื้อน
เอ่ออ่า
อันนี้ก็ด่าหมายดำ
หมาดำ
แล้วเราก็จะอีกโรงเรียนค่าเทอมถูก <laughs> อ่าโรงเรียนค่าเทอมถูก
โอ้มีอีกอันหนึ่งด้วย <laughs> ครับผมอ่ะพอท่านมหาเข้ามาแล้วผมอยากรู้เรื่องบูบูนิดนึงครับในคนแรกในในรุ่นนะครับที่แบบ โดนเล่น
อ่าคนแรกในรุ่นเนี่ยวันลบพรหมนิมิตอยู่แก๊งเจ็ดสิบครับโดนบ้านใหญ่เล่นที่อู่ที่อู่แถวบ้านเขาเลย
ผมขอแทรกนิดนึงครับเอ่อคนที่ชื่อวันลบเนี่ยผมเห็นในรูป โอ้โห ทรงนี่แบบ
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ
ทรงนี่แบบโอ้ยโหดเลยนะ
เนี่ย ลองไปดูที่แขนเขาเขาเขาก็สู้นะเขาเป็นคนที่เขาก็คือเป็นคนที่ปีหนึ่งเขาก็เฟี้ยวคนหนึ่งอะ
เขา
ผมเขามาเขาปักใส่เอวจ้ำแล้วแล้วก็เป็นสุด อะไรเหมือนกัน
โอ้โห
ก็คือสนิทกันเพราะอยู่ห้องเดียวกัน
ผม เขา
เขาจะมีห้องหนึ่งกับห้องสอง
พี่ต้นพี่หมาพี่มาลบนี่เขาค้างที่ไหนมาเยอะมั้ง
ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าค้างที่ไหนมาแต่ว่าน่าน่าจะช่างมาก่อนหรือว่าเด็กบ้านนี่แหละแต่เขาเขา
อืมแต่ดูถ้าเห็นรูปแล้วดูทรงแล้วแบบ
โอ้เขา เออคือก็เฟี้ยวคนหนึ่งหรือว่าในแก๊ง
โอ้โหแล้วแล้วพลาดไปโดนได้ยังไงนะครับ
เขา คือผมต้องบอกงี้ว่าในยุคนั้นเนี่ย คือสถาบันเนี่ยเขาเขาไม่ได้มาแบบแบบเราเห็นกันแล้วก็ไม่ได้คิดอันนี้เขาคือเขามาเนี่ยเขาเขามีเป้าหมายเขาเตรียมการหรือว่าเขาอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ อ๋อดิ
อย่างอย่างเราเนี่ยมันยิงไม่ผิดตัวเพราะมันใส่อย่างนั้นใช่ไหม
อ่าครับ
อย่างเขามาเราไม่รู้เลยอะ
อืม
หลายๆคนจากเพื่อนที่โดนนะผมมาวิเคราะห์เอานะว่าอย่างตุ้ยเนี่ยแก๊งยี่สิบเก้าเนี่ยขี่จักรยานมาปุ๊บเอาจักรยานกลับหัวยิงปุ้ง เราไปย้อนสอนอะไรเงี้ยบางทีแถวเกียรติกายเนี่ยโหรถอยู่มองปุ๊บไม่มีอะไรพอรถออกเกียร์หนึ่งปุ๊บปังปังปังเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับเราคืออย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าตีกันหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ อืม อืม
อาจจะเรียกว่าดักเล่นได้ใช่ไหมแต่เรียกว่าตีกันไม่ได้แต่อันเนี้ยก็คือเรามาวันลบเขาเต็มเขาเต็มยศ
ครับ อืม
เขาถือว่าแถวนั้นเขาไม่มีศัตรูโดยตรง
อืม ที่อู่
น่าจะที่อู่หกหกอู่เจ็ดสิบมันจะอยู่ด้วยกันเออประชานิเวศสาม
อ๋อที่ อ๋อ ที่อู่เลย
ใช่
ครับ ก็ยิงไม่ผิดแน่นอน เพราะใส่มาเต็มยศอยู่แล้ว
ใช่เขาเขาเต็มยศอยู่แล้ว
อ๋อ เขาโดน โดนยิงหรือโดนอะไรนะครับ?
โดนแทงครับโดนแทงโอ้แล้วเขาเยอะครับเยอะเยอะหายไปนานน่ะ
โอ้แทงโอ้โฮ อ๋อ โดนแทงเลย ก็ ด น่าจะแบบจ้วงๆ
โดนแทงแล้วก็สู้สู้คือเหมือนก็ต่อสู้กันเนี่ย
เลย อ๋อ ครับ แล้วมันมีเหตุอะไรที่ก่อนหน้านั้นที่ชื่นไปทำอะไรบ้านใหญ่ หรือเปล่าเพราะไม่งั้นเขาไม่มาผมว่า
คือคืออันนั้นคือสเปคของปีหนึ่งเลยว่าเราเข้าน่าจะเข้าไม่กี่วัน
ครับ
น่าจะไม่ไม่เกินสิบห้ายี่สิบวันเนี่ยวันลบโดนแล้ว
อืม มันมีเหตุอะไรมาก่อนใช่ไหม มัน หรือว่า ม ไม่แน่ใจ
คือตอนนั้นผมปีหนึ่งไง
อ๋อไม่รู้
เราก็ยังไม่รู้ว่าว่าอะไร
อ๋อ เออ นี่คือคนแรกเลย
คนแรกเลยที่ที่ที่เปิดศักราชโดน
ทำไมพระมหารู้ขนาด แบบว่าคนแรกคือคนไหนโดน อะไรเงี้ยครับ
คือเราเราเราเรียนตอนนั้นเนี่ยเราค่อนข้างอินกับพวกนี้ไงวันๆจะไม่คิดอะไรเราจะหาของมาประดบประดับเราจะไปเล่นเขาเราอะไรเงี้ยมันจะอยู่แบบมันเหมือนกับเราหมกมุ่นมามันเป็นความอะไรเงี้ยใฝ่ฝันว่าเออ
อ๋อ อ๋อ คือ อือ ตอนนั้นคือ พุ พระมหาแบบ แบบ อือ จดจำแบบว่า เฮ้ยเรื่องนู้นเรื่องนี้
ใช่
อะไรแบบ
อ่าแล้วแล้วเราก็เขาเรียกเราก็เป็นไอ้ไอ้นี่ของห้องอ่ะคือตอนรับน้องเขาไอ้นี่เราแล้วว่าไอ้กนกใช่ไหมแล้วก็
หมายหัวไว้
ไอ้ อ่าหมายหัว
ว่าเป็นศิษย์เก่ากนก
อ่าแล้วก็ไอ้นั่นบูเอ้ยเหลอเหลิมซาไกแต่ซาไกเขาอยู่ห้องสองซาไกครูดาวอะไรพวกนี้อยู่ห้องสองแต่ห้องผมเนี่ยยกนุมือปืนพวกนั้นจะอยู่ด้วยกันหมด
อืม โอ้โฮ คน แต่ละคนนี่นะ ฉาย ดัง ๆ ทั้งนั้นเลยนะ นุมือปืนนี่ก็อยู่ตรงผม ออก
โอ้เมื่อก่อนผมไปกินเหล้ากันบ้านเขาอะไรเงี้ยก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันทุกวันนี้ก็ยังสนิทกันในกลุ่ม
รายการนี้ก็ยิงกระจุยมาเลย อืม แล้วพระมหา โทษ โทษที แล้วพอ คนที่ สอง อะพอจะรู้บ้างไหมครับ แบบพอจะจำเหตุการณ์อะไรที่แบบที่โดนน่ะครับ
เอ่ อคนที่สองนี่อันอันคนที่สองนี่น่าน่าจะเป็นแก๊งอือนะผม
อ๋อ ไม่ใช่แก๊ง หกหก
ครับไม่เอ้ยชาวลบนะเขาเจ็ดสิบแต่แต่เรียนห้องเดียวกัน
อ๋อ
แต่คนที่สองนี่ยังน่าน่าจะเว้นนานนะครับ
อ๋อ
นานจนไปเอ่อไปไปไปเจ็ดสี
อ๋อ
แจ็คแจ็คเขี้ยวแจ็คหล่อโดนกระหนกฟัน
อืม
ที่กระถางกระถางต้นไม้แรกซุปเปอร์หัวตัด
อืม เอากระถางไม้ไปทุ่ม เงี้ยเหรอครับ?
ถือเขาก็ชักเห็นแล้วเราก็เห็นแล้วยังแล้วยังถอยเลยแต่นี่ก็วิ่งเข้าไปเลยเห็นกับตาเลยไอ้นั่นก็ฟันตกทุ่ม
อ๋อ
ห่อเลยต้องห่อซุปเปอร์หัวตัดมันมันมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
ซุปเปอร์ ซุป ของกนกเขาเลย
กนกเขาเลย
อ๋อ เพราะ พ เพื่อน ๆ ก็โดนซุปเปอร์หัวตัดกันมาหลายคนเหมือนกัน
ที่ ที่ที่เจ็ดสีแล้วแกก็ห่อมาเรียนก็ยังมา
อา ครับ
เอ่อแจ็คน่าจะน่าจะแจ็คแจ็คหกหก
อ๋อพอ
แจ็คเขี้ยว
อ่า พอเข้าไปที่บอกว่า พอเข้าไปช่วงแรก ๆ ครับ แล้วผมเห็นถาม ตอนนั้นน่ะครับ ชื่นก็คือ ฟรีเดย์ เงี้ยเหรอครับ ปะได้เต็มที่
ใช่ครับแต่ว่าวันวันสอบเนี่ยต้องใส่เสื้อขาวตัดผม
อืม
อ่าในในสามเดือนเนี่ยที่เรียนเนี่ยคุณจะไว้ผมเท่าไหนอะไรเงี้ยก็ปะบ่าอาจารย์ไม่ว่าแต่บางทีอ่ะอยู่ดีอาจารย์เขาจะปิดประตูสองข้างแล้วก็เรียกเรียกรวมที่สนามตะกร้อแล้วแกก็จะไปขึ้นไปยืนบนเก้าอี้เข้าแถวต่อกันทีละคนนะแกก็ตัดผม
ครับ อืม อืม แต่ตัดยังไงก็ โอ้โฮ ยัง
โอ้แกตัดเฟี้ยวนะแกตัดเหมือนแกตัดเป็นในกรรไกรอันเดียวอ่ะแต่ปุ๊บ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 เงี้ยไปเรื่อยๆนั่นแหละแกตัดเฟี้ยวแล้วส่วนใหญ่ก็จะไว้กันวันสอบก็ต้องตัดปะบ่ากันผมก็ไว้ลากไซไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืม อืม อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้นี่อะไรแต่วันสอบเนี่ยคือใส่เสื้อขาวแล้วก็ตัด
อืมครับ
วันสอบ
เห็นผมที่โพสต์รูปใน ในเพจในอะไรก็เป็นรูปมาจากมะ ท่านมหา
ใช่ครับตอนนั้นเนี่ยผมมีกล้องแล้วก็เราจะรวมเงินกันซื้อฟิล์มซื้ออะไรเรากล้องเนี่ยมันมันไม่ใช่ของเราคนเดียวคือแต่มันเริ่มมาจากเราที่ว่าเราเอากล้องมาถ่ายทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม อืม เหรอครับ?
มาถ่ายเฮ้ยถ่ายป้ายรถไว้ถ่ายไว้ให้คนนู้นถ่ายกาวเนี่ยเป็นคนถ่ายคือเราจะเดินกันปีสามจะมีมีกาวมีสายชนพวกอันนั้นพวกคือมันเหลือไม่เยอะแล้วไงมันก็จะจะไปด้วยกันจะไม่กลับแก๊งแล้ว
อ๋อ อืม อืม
ไปกับยี่สิบเก้าไปยี่สิบหกมั่งไปอะไรเงี้ย
ภ ภาพแต่ละภาพที่แบบว่าเราได้เห็นชื่นนะครับ ส่วนใหญ่มาจากกล้องทางพี่มหา
ใช่ใช่ มันมีที่ที่น้ำท่วมปีห้าสี่อีกเยอะนะถ้าถ้า
อ๋อ
บ้านผมริมคลองไงถ้าถ้าถ้าไม่
อ๋อมันหายไปด้วยเหรอครับ?
คือมันชื้นมันอะไรเงี้ยแม่เขาก็ทิ้งไปหมดถ้าไม่งั้นยังยังมีอีกเยอะอ่ะอันที่มาปรากฏเนี่ยมันคือส่วนที่เพื่อนเขาเอาไปเอาฟิล์มไปอัดเอาฟิล์มที่ผมเนี่ยไปอัดรูปที่เขามีมีติดเขาติดอะไรเงี้ยอย่างนั้นเอาเอาไปอัดแก๊งยี่สิบเก้าเอาไปอัดเราจะถ่ายไว้ทุกเหตุการณ์ทุกอะไรอ่าบนรถเมล์หกหกเนี่ยผมก็เป็นคนถ่ายเดินลงก็เราก็มองเออจะอยู่สะพานลอยเดินเดินลงมาเดินลงมาถ่ายปุ๊บแล้วไปยืนข้างหลังไอ้ที่ใส่ช็อปนั่นแหละ
อืม อ๋อ อืม อืม อืมๆ ภาพนี้สวย อืม อาที่ยืน
เนี่ยอ่าใช่นะผมจะออกแบบแล้วก็ไปถ่ายกัน
อืม แต่ แต่วันนั้นก็มีเสื้อบ้านใหญ่หลาย
ยืนถ่าย
ตัว <chuckles>
คือตอนนั้นมันเป็นเรื่องเท่ไหม
อ๋อ ครับ เรื่อง
คือบ้านใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยว่ายุคนั้นเนี่ยนะประมาณเทอมละสองถึงสามตัวนะ
อืม
คือแต่ถ้าเราพลาดเราโดนไปก็รู้เรื่องเลย
หนักเลย ผม อ่า ผมถามนิดหนึ่งอะ สมมุติเอาของบ้านใหญ่มาเนี่ย เขา มีมา แบบต้องเอาคืนไหมครับ?
มีทุกครั้งครับ
ทุกครั้ง แล้วได้
เอา
เขาได้คืนไหมครับ?
เอาเอาช็อตแรกเลยนะครับที่ที่อ่า ตอนนั้นเก้ เรารวมป้ายที่โรงไม้
เก้ เก้ หกหกเนี่ยอือ
เก้หก ไม่ไม่เจอเลยเอ่อรวมป้ายที่โรงไม้แล้วก็มีบ้านใหญ่เนี่ยเขาเดินลงมาเขาเด็กเรียบร้อยใส่เอาเสื้อยืดใส่ในกางเกงแล้วก็พับช็อปไว้คือถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้เลยแต่กิ้งเนี่ยมันสัญชาตญาณมันไวมันวิ่งไปคว้า
ว่าใช่แน่
เก้ก็เก้ก็ชักมีดฟันก็ไม่โดนแล้วแปลกเขาย่องยอมแล้วเขาอย่างนะบ้านใหญ่โดนไงเขาไม่มีร้องนะ
อือฮึ
ไม่โอ้ยไม่นี่ เด้งไปติด ไอ้ไอ้รถหนามอ่ะแล้วก็เตะอันปุ๊บ
ครับ
ฟันฟันผมก็ฟันไม่โดนไอ้เก้ก็ฟันไม่โดน
อือฮึ
ไม่รู้มันยังไงมันแล้วก็พลิกวิ่ง พอตกเย็น ป้ายเดิมเลยนะแต่ตรงข้ามกัน
อืม
ลงสะพานมาไอ้โบ้โดนไอ้โบ้ลงรถคือโบ้เนี่ยตอนนี้เขาเป็นด็อกเตอร์เขาจะเป็นเด็กที่ เรียนจบ เรียนจบไปแล้วมาเรียนชื่อเลยเออไปเรียนที่ไหนมาผมแต่ว่าเป็นเด็กเรียนไม่ได้ว่าเกเรอะไรแต่เขาเพิ่มที่จะมาอาวุธไง
อืมมด อืม
เขาก็ลงรถไป แล้วก็ยังไงไม่รู้อะ อยู่ดีเขาก็วิ่งแซงรถเมล์ไปเลยแล้วลูกปืนเสียงลูกปืนก็ตามหลังมาแต่เราก็ไม่ลงไปดูนะแต่เราคงคงรอดแหละแต่เขามีประสบการณ์เรื่องตีนะโบ้อะ
อืม
มันก็เล่าให้ฟังมาลงรถปุ๊บมันใช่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 มันก็นะแค่นี้เองมันยิง
อืม
ยิงไล่ไปรีไม่โดน
อืม
แล้วหลายๆเหตุการณ์ก็อย่างบนรถเมล์เงี้ย มันขึ้นมาคนเดียวอะ
อือ
ทรงก็คือทรงก็ดูรู้ว่าถึงถึงไม่ใส่ช็อปอะถือไว้เงี้ย
อ๋อ
แจ็คก็เข้าไป ยิงยิงไม่ออก
อืม
ยิงไม่ออกแล้วอีกป้ายหนึ่งก็คือสอนอตะปูแล้ว
อือฮึครับ
ก็ก็คือเราก่อนหน้านั้นเราเคยโดนเล่นกับอินแล้วโดนตำรวจที่สอนอตะปูนจับแล้วก็เลยไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวด่านตรงนั้น
อืม ครับ
เลี้ยวตรงแยกบางโพเข้ามาก็ดึงช็อป
อืม
มันก็หนีลงไปได้ยิงไม่ออกง้างยิงเงี้ย
อืม อืม บน หกหก เลยเหรอครับ?
บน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 รถเมล์เลย
อ๋อ
แล้วก็หน้าโยธิน อ่าเขายิงคนเดียวนะยืนใส่ใส่เสื้อน้ำเงินเสื้อแบบ ไอ
อืม
เสื้อคอปกอะ
ครับ ๆ
แล้วสกรีนตรงกระเป๋าอะ แล้วก็หลังก็เออเออหลังไม่ได้สกรีนเขาเขายืนหันข้างอยู่พอรถออกปุ๊บเขาโชว์เขาบิดโชว์งี้เลย
<chuckles>
ชาตรีก็เลยลงมากับไอ้คิงแล้วก็อ้น ลงไปแล้ววิ่งวิ่งมามันก็ไม่ไม่ไม่หนีนะก็ยังอยู่เขาบอกไม่ต้องลงไปเยอะไปสองคนพอสามคนมาแล้วก็ที่ฟังเขาเล่าเนี่ย
อืม
เอ่อ
ล็อก
คิงคนล็อกตีคนยิง
อา อือฮึ
ยิงไม่ออก
อืม
ยิงไม่ออกแต่เอาลูกมายิงที่โรงเรียนออก
อือฮึ
ก็ได้เสื้อตัวนั้นมาอันนั้นอันนั้นคือเหตุการณ์ที่
อืม
แล้วพอตกสองสามวันมั้งป้ายเดิมตรงข้าม
มาอีก
ห้ากระบอก
อื้อฮือ
ก็ชื่อเนี่ยห้าคนก็วิ่งวิ่งแบบไม่กลัวโดนรถชนตัดถนนออกไปวิ่งปบปบปบเข้าไป
อือฮึ ครับ
แล้วก็ยิงไล่หลังรถเมล์มาไอ้ไอ้แป๊ะก็ยืนอยู่ตรงป้ายไม่โดน
อืม อา พอพอเข้าเรื่องนี้แล้วผม
หัวชน
มันมีเหตุตอนที่แบบว่าที่ ที่ห้าแยกมั้ง ปากเกร็ดนะครับ
อ๋อห้าห้าแยกนั่น
รุ่น มหาปาล์ม
คือผมปีสาม
อ๋อ
ไอ้นั่นคือพวกบูธเขาบูธเขาน่าจะซ้ำมาอยู่ปีหนึ่งมั้ง
อืม
อันนั้นเขาเขา เรียกไงอ่ะ เออผมปีสามแล้วเพราะเขาปีหนึ่งกันไง
อืม เขาบอกทางชื่นน้อยกว่า แต่ว่าสวนกันจน
สวนกันสวนกันแบบที่ที่ฟังที่เล่านะ
อะฮะ
เขาบอกต่างคนต่างยิงเขาบอกมันอยู่หลังป้ายเลยสักอย่างนี่แหละแล้วก็เห็นเห็นมันก็ยิงออกมานะเป็นประกายไฟแล้วก็ยิงสวนออกไป
อะฮะ ยิงกันไปยิงกันมา ยิงกันไปยิงกันมา
เออเออคือวันนั้นวันอะไรไม่ผมมาเจอวุฒิก็ก็คุยกันอ่ะวุฒิแม่งบอกกูว่ามุดไปในนั่นแล้วอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็มาเล่าเองอ่ะคนเล่า
อา อืม <clears throat> ครับ โอ้โฮ แต่ว่า โอ้โฮ นี่นักเรียนนะเนี่ยยิ
แล้วก็อีกคนนึงก็บ้านก็อยู่แถวหน้าชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ก็เรียนรอบเช้าบอกผมอ่ะตบมือให้วิ่งตามมานะผมก็บ้านผมแต่ไม่มีใครตามมามันตอันนี้กันหมดก็เลยโดนเข้าไอ้นั่นรอดชื่นโดนจับไปนะ
<chuckles> อา อือฮึ
โหแล้วก็บอกวุฒิพกสองก็บอกอ่ะ
อืม
บางคน พวกนี้โขรุ่นรุ่นใหม่ๆนี่เขาของมันมีเยอะแต่สมัยเราเราอ่ะมีไม่เยอะ
ครับ
ปากกานี่ก็ถือว่า หรูแล้ว
อืม โอ้โฮ แต่บอกยิงกันไปยิงกันมา ยิงกันไปยิงกันมาจนรู้สึกทางนู้นจะพลาดพลั้ง
อ่า พลาดนะครับคือคือเขาบอกเขาไม่ได้กะยิงอะคือว่าลูกไฟมันออกมาเขาก็ยิงสวนกลับไปทางลูกไฟก็เหมือนเหมือนสงครามเงี้ย
ทาง บังเอิญ อ่า มันบังเอิญ
แล้วอ่า
โฟกัสพอดี
อ่าโฟกัสเข้าไปแล้วมันจะมี เหมือนกับว่าคนเขาก็มองว่าไปล้อมศาลายิงเขาอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆว่าบอกไม่ได้บอกมันยิงมาแล้วก็มันก็วิ่งมันบอกมันวิ่งหนีอ่ะมันก็แบบว่าไม่อยากให้ใครไล่อ่ะมันก็ไม่รู้ตำรวจหรืออะไรมันก็ยิงป้าป้าไปอย่างเงี้ยนะ
อืมโดน
นั่นแหละ
โฟกัสไปโดนทางฝั่ง
โฟกัสไปโดนทางทางฝั่งนู้นเขา
อา ครับผม